ดูแอร์ครับตอนนี้แอร์ลักษณะน้ำยานะครับน้ำยาขาดนะจะเป็นนี่นะครับน้ำแข็งจับตรงที่ท่อ ไฮนะครับ ตรงท่อไฮนะครับ แล้วก็ น้ำยาก็ ขาดนะครับ เกตกตอนนี้เหลืออยู่ ไม่ถึง10 ปอนด์นะครับเดี๋ยวเราทำการอัดน้ำยาเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะหายนะฮะ เดี๋ยวครับตอนนี้น้ำยานะครับเริ่มจะเต็มแล้วนะครับเราเริ่มทำตาม เติมเข้าไปนะครับ น้ำยานะฮะน้ำแข็งก็จะเริ่มละลายนะครับ ดูนะครับน้ำแข็งก็จะเริ่มละลายนะครับ นะครับน้ำแข็งก็หายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ เติมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่านะครับ แอร์จะนิ่งนะครับ ต่อไปเราวัดแคมป์นะครับตั้ง AC แคมป์นะครับ มาวัดกระแสนะครับตาม nameplate แล้วนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ5 แอมป์ กระแสอยู่ที่นะครับ7 แอมป์นะครับ 7.2 นะครับตรงนี้ต้องได้ 7.2 นะครับ AC นะครับ AC นะครับ
AC แอม600ตั้งที่600ใช่ไหม
นะครับ ตอนนี้ที่4 แอมป์นะครับ เราจะทำให้มันได้อยู่ประมาณนะครับ7 แอมป์ตาม nameplate นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้คอมนะครับกำลังรันอยู่นะฮะ เอามาแบตออก ตอนนี้ขึ้นไปที่ 5 แอมป์แล้วนะครับ นี่จุด4นะ อัดเข้าไปครับนะครับ อยู่ประมาณ 5 แอมป์นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ช่วยหน่อย
ไปหาจังหวะ
รอก่อนนะครับ มือกู นะครับก็ได้แล้วนะครับ 7.2 7.4 นะครับ ตอนนี้นะฮะ ได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ข้างในก็เริ่มเย็นฉ่ำกันแล้วนะครับ นะ <laughs> ก็เป็นการว่าเสร็จนะครับสำหรับการเติมน้ำยานะครับ แอร์นะครับ 12,000 BTU ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูการเดิน สายไฟนะครับนู่นเลยครับเดินมาจากตู้เมนเบรกเกอร์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ำเลย